สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับ Big Air เช่นเคยคิดถึงคิดถึงครับนำความเป็นสิริมงคลมาฝากทุกท่านเช่นเคย และต้องขอขอบคุณครับ คนดังใจดีอาจารย์ประดับ แห่ง แม่กลอง นะครับขอบพระคุณมากๆอาจารย์ประดับใจดีมากครับ ง่ายๆเลยครับ ข้อมูลเรื่องพระ เหรียญ คณาจารย์ต่างๆโดยเฉพาะหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี อาจารย์ประดับมีพระเยอะมากและมอบให้บิ๊กแอดมาเป็นจำนวน หลายองค์หลายองค์สุดยอดทุกองค์ และองค์นี้ก็เป็นหนึ่งในที่อาจารย์ประดับมอบให้ครับ ใครๆนะครับท่านสมาชิกเพื่อนๆ นะครับอยากได้อยากมีพระหรืออยากทราบข้อมูล ก็นี่ผมให้เบอร์โทรศัพท์อาจารย์ประดับเรียบร้อยหรือจะไปหาท่านก็ได้นะครับที่วัดช่องลม แม่กองสมุทรสงครามเจอแน่พบแน่ได้ พระได้ข้อมูลเป็นสิริมงคล อย่างปิติอย่างประทับใจแน่นอนครับ ฝากไว้นะครับไปฟังไปชม เรื่องราวของพระองค์นี้ นะโมโพธิสัตโต อะคันติมายะ อิติภัคควา อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า เดินทาง ไป ทั่ว ไม่เคยมีอุบัติเหตุ มีให้เห็น ว่าแคล้วคลาดปลอดภัย เรียกว่าไปที่ไหนเดินทางไปไหนนะครับคนอื่นเขาเกิดอุบัติเหตุยังเห็นกระตาอย่างเงี้ย แต่ ผู้ที่มีเหรียญนี้ ลูกศิษย์ที่มีเหรียญนี้ต่างแคล้วคลาดปลอดภัยมา แล้วก็ยังมีเรื่องราวของ โชคลาภ ขอพร ก็ สำเร็จ และมีโชคลาภเกิดขึ้นจริงๆ กับญาติสนิทมิตรสหายกับเพื่อนฝูงมาเล่าสู่กันฟังครับ ใช้ต้องรบกวนใช้วิจารณญาณอย่าง เรียกว่าส่วนบุคคลจริงๆครับ สรุปว่า เหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้ชมนี้พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ ได้ทราบว่าเข้าพิธีพุทธาภิเษกมาอย่างยิ่งใหญ่เข้มขลังทีเดียว นะครับ ท่านใด มีประสบการณ์ก็ ครับเขียนมาได้นะครับผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าสู่กันฟังในรายการต่อไปนะครับ ก็ฝากไว้นะครับเรา มีเหรียญของท่านก็ไม่ลืมคำสั่งสอนของท่านที่ให้เราลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนดี มีความกตัญญูกตเวที ถึงคราวคับขันนะครับตั้งนะโมสามจบบูชาขอพร จะได้โชคดีสมความปรารถนาครับ แล้วก็เรื่องราวที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนให้เราเป็นคนดีอันเนี้ยโอ้โห คุณจะห้อยเหรียญอะไรนะสำเร็จโชคดีได้ไม่ยากแน่ๆวันนี้ฝากไว้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีถูกใจก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ